สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาดูหรือว่าใครหลงเข้ามาดูเพราะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คืออันนี้วันนี้เราจะมาเปิดกล่องนี้กันนะคะ แต่ว่าเราตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่ได้กล่องนี้มา ก็ทุกคนน่าจะได้ยิน เอ้ยไม่ใช่ได้
ยินสิเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้อ่านจากคลิปแรกเอ้ยไม่ใช่ปวดหัวก็คือ
เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อทุกคนก็ได้ จะรู้แล้วนะคะ ว่าสิ่งนี้คืออะไรจากหน้าปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปของฉันนะคะ <coughs> เอาค่ะ สติ เอาใหม่นะคะ ก็คือทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่หน้าปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราอะไรอยู่ในกล่องนี้ แต่ว่าเราตื่นเต้นมากที่จะได้เจอมัน ตื่นเต้นจริงๆค่ะเพราะว่า ตอนสั่งไปนะคะ สั่งไปเมื่อวันพุธนะคะ เป็นวันที่วันนี้29วันพุธก็ ยี่เท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะค่ะ ก็คือสั่งไปแล้วเขาบอกว่าในเว็บเขาบอกว่าจะส่งวันที่1วันที่1ก็คือวันจันทร์หน้าวันนี้วันศุกร์นะคะ เราไม่รู้ว่าคลิปจะลงวันที่เท่าไหร่ แล้วแบบว่าเราก็รอเราคิดว่าเขาน่าจะส่งวันจันทร์แต่ที่จริงแล้วเขาส่งมาแล้วนะคะ ก็คือถึงเร็วมาก2วันถึงเลยแล้วแบบเราก็อยู่ห่างไกลความเจริญอยู่ เราสั่งมาจากร้าน DECHATLON นะคะ ก็คือน่าไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมเพราะว่า นั่นแหละค่ะ DECHATLON ตามสติ๊กเกอร์นี้เลยนะคะ เป็นห้างที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับกีฬานะคะ อันนี้เป็น Cruiser Board เราจะมาแกะพร้อมกับทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเราตื่นเต้นจริงๆ แต่เราแบบเล่นไม่เป็นนะคะ แต่เราอยากได้ เราเห็นน้องเล่น ก็คือน้อง มาปางนะคะ ฝากช่องน้องด้วยนะคะ น้อง น่ารักมากค่ะ <laughs> น้องมาปางเขาชวนหนูเล่น หนูก็เลยไปซื้อตามเขา เรามาแกะพร้อมกันเลยค่ะ คัตเตอร์ เรามาลองดูกันว่ามันจะสวยเหมือนที่เราดูในเว็บหรือเปล่า แกะยังไง เขาห่อดีนะคะ เขาดูแบบสเก็ตก็น่าจะขนาดประมาณเท่ากล่องเนี่ยแหละค่ะ เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับสเก็ตเลยนะคะ แต่ว่าตอนเราสั่งมันบอกว่าชื่อว่า Cruiser
Cruiser
สเก็ตบอร์ด น่าจะ ใช่ แต่ที่เราศึกษามาเพราะว่า Cruiser สเก็ตบอร์ดเนี่ยมันจะเป็นแบบ ทำไมเราไม่แกะไปด้วยเราไปด้วย มันสำหรับแบบคนที่ ชอบไถค่ะ เขาบอกว่าออกแบบมาให้เล่นในเมืองอะไรอย่างนี้ ที่ยี่ห้อดังๆก็จะเห็นเป็น เพนนีนะคะ ไม่รู้ถูกไหม <laughs> แต่เราไม่
มีความรู้ค่ะ เราแค่มาแกะกล่องเฉยๆเพราะเราตื่นเต้นที่ได้เจอมัน เขาห่อดีนะ แต่ว่ากันกระแทกนิดหน่อยนะคะ เห็นว่าเป็นสเก็ตมันกระแทกได้ แล้วแกะยังไงต่อ หรือว่าดึงขึ้นมา เออเอิมเออเอิมอ๋ออย่างนี้เอง ได้ได้ได้ เราก็ดูรีวิวมานะคะ แต่ว่าเราก็ไม่เคยเล่น เราไม่รู้ว่าเราจะเล่นได้จริงๆไหม เดี๋ยว ไม่มีโอกาส แกะเสร็จแล้ว
ค่ะทุกคน This is <laughs> สเก็ตนะคะ เขาห่อ bubble มาให้ทั้งคันเลยนะคะ เราจะเรียก เราช่วยตั้งชื่อน้องกัน ตั้งชื่อน้องว่าอะไร อันนี้ที่เลือกเป็น 27 นะคะ น่าจะ 27 นิ้วหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยว 27 นิ้วละค่ะ มันมีอยู่ 2 ขนาดนะคะ 22 กับ 27 แต่ว่าเคยไปอ่านดูแล้วเขาบอกว่าถ้าแผ่นใหญ่ 27 นิ้วอะจะทรงตัวได้ง่ายกว่าสำหรับคนเริ่มเล่นก็เลยสั่งแผ่นใหญ่มาถ้าเราอะไรนะเล่นเก่งขึ้นเราก็อาจจะขยับขยายให้มันเก่งขึ้นแล้วกลับไปเล่นแผ่นเล็กๆ จะเล่นได้ไหมก่อน <laughs> เราจะแกะประตูตัวถังกัน ตัวถังอะไรล่ะตัวสิ
เขาเรียกอะไรอะคะ ไม่ทราบ หนูไม่รู้อะไรเลย แค่อยากเล่น <laughs> โอ้ย มีดก็คือกระโปกแค่ละ
อุ้ยทุกคนเราอยากแกะแบบ ไม่ให้ bubble มันเสียหายอะ เพราะว่าเราชอบส่งของบ่อยนะคะ ส่งไปนู่นส่งไปนี่ ใช้ต่อประหยัดช่วยโลกร้อน <laughs> ลดโลกร้อนนะคะ ช่วยโลกร้อนอะไรโอ๊ย ตื่นเต้น ทำไม เอาจริงๆเราเป็นคนแบบไม่เคยถ่ายแบบนี้นะคะ ก็คือจะเขินตัวเองมากๆเวลาเห็นตัวเองอยู่ในวิดีโอ ก็ไม่ชอบเสียงตัวเองเพราะว่าเสียงเรามันเป็นแบบไม่รู้อะเสียงเป็นแบบนี้
เป็นล้อสีเขียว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 ฟ้าฟ้านะคะ วิลื่นอยู่นะคะ เขาบอกว่าถ้าแบบเป็นสเก็ตบอร์ดอะถ้าล้อมันลื่นๆมันจะเล่นง่าย อันนี้ไม่รู้จริงไหมเพราะยังไม่เคยเล่นเงี้ยงเงี้ยง เด้ เดี๋ยวให้เสร็จก่อนนะค่อยพูด
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็แค่แกะ bubble เราจะไอ้นี่จะทำไมนะคนไม่สวย
ยัง ยัง วู้ วู้ อู้สวยนะคะ น้ำหนัก ที่เห็นอยู่ในเว็บก็คือ 2.5 หรือ 2.7 กิโลนี่แหละค่ะ ขนาดก็ประมาณนี้เลยนะคะ เหมือนไหม เหมือนเด็กบอร์ดไหม <laughs> ไม่ใช่เด็กบอร์ดสิเด็กบอร์ดเขาเป็นสเก็ตเรา ดูแข็งแรงทนทานใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ราคา 1,700 บาทนะคะ สั่งมาจาก DECHATLON เป็นอะไรไม่รู้ มีตาสัญลักษณ์ด้วย เขาไม่รู้อะไรเลย <laughs> เราแกะ เอ้าทำไมเขาห่อมาให้แค่ล้อเดียว ทุกคน ทำไมเขาห่อเรามาให้เราเดียว คือแบบอันนี้ไม่มีนะ ไม่มี300เลย แต่ห่อมาให้ล้อเดียว อันนี้เราอยากรู้เหมือนกันนะคะว่าทำไม หรือว่าเขา
เอาไว้แกะยังไงล่ะทีนี้ อ้าว อ๋อ ยังไง เออ เฮ้ย ลองดูนะคะทุกคน คัตเตอร์เรากระจอกงอกง่อยมากนะคะ ซื้อมาจากมินิโซ 19 บาท น่าจะ19 บาท หลุดอีกแล้ว ดูหลุดอีกแล้ว จะได้ใช้ไหมมัน ลองดูนะ แกะยังไงอะทุกคน แกะอย่างนี้เลยแล้วกัน
คืออะไรอะคะ คือแบบ อ๋อ คือที่กันเหรอ เอา แล้วมันเลี้ยวยังไงนี่ ทุกคนเราจะเล่นเป็นไหมเนี่ย ที่ศึกษามาอันนี้เขาเรียกทักนะคะ ก็จะติดคำว่า ยัมบ้า ยัมบา ยัมบา อ่านว่าอะไรวะ ยัมบา เรา แต่ว่าล้อลื่นมากเลยนะคะ ลื่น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  มันคือแบบเราแกะแล้วมันก็เหลือพลาสติกอยู่เนี่ย พลาสติกอยู่เนี่ย แต่เราแบบไม่กล้าแกะน็อตออกอะ เราไม่รู้อะอันนี้คือเขาบอกว่า ผลิตเมื่อ ใช่ไหม มันติดอยู่ตรงนี้นะคะว่า 2,000 โอ้ย <laughs> ทุกคนโทรศัพท์ตก โอ้ยทำไมมันไม่มีอะไรเอื้ออำนวยเลยงง อ่ะ มุมเดิม ขอมุมเดิม ทรัคของเยมบ้านะคะ เราก็จะเป็นล้อรุ่นนี้จะเป็นนุ่มๆนะคะ นุ่มๆนุ่มๆนุ่มๆนี่เลย ไม่รู้ก็ดูแข็งแรงดีนะคะ แต่เราดูของไม่เป็นอะ เรายังไม่ได้ศึกษา ใครมีอะไรแนะนำคอมเมนต์มาได้นะคะ ก็คือไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเลย แต่เราอยากได้เราก็ซื้อมันเล่น แต่เราจะเล่นเป็นไหมเราไม่รู้ <laughs>
แล้วอันเนี้ยก็คือก็ยังเหลือถุงพลาสติกที่ติดอยู่กับน็อตนะคะ คือแบบเขาห่อแล้วเหมือนเขาห่อแล้วเขาค่อยใส่น็อตลงไป โอเคค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากอ๋อลืมบอก สีก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ ไม่รู้สีจะเพี้ยนไหมแต่ว่าอันนี้กล้อง iPhone 11 นะคะ กล้อง สีไม่เพี้ยนหรอกค่ะไม่น่าเพี้ยน สวยสวยดีนะคะ สวยดีชอบ
นี่แหละค่ะสเก็ตบอร์ดเราแกะเสร็จแล้วนะคะเหลือถุงพลาสติกนิดหน่อยที่แบบยังอยู่กับตัวน็อตอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเอาออก ก็คือเป็นสเก็ตบอร์ดเป็น ที่สั่งนะคะคือ Cruiser Skateboard <laughs> ขนาด 27 เซนเอ้ยไม่ใช่ 27 เซน 27 นิ้ว เป็นสเก็ตบอร์ดที่สำหรับเน้นการไถอย่างเดียวนะคะ ไม่ค่อยเล่นท่ากันแต่ว่าน่าจะ ollie ได้อยู่คิดว่าถ้าคนเล่นเป็นนะคะ แต่เราเน้นไถไปก่อนเพราะว่า เราเพิ่งหัดเล่น ก็คือถ้าซื้อแผ่นใหญ่นะคะ มันจะมีรุ่นนี้ 27 เซนกับ อีกรุ่นหนึ่งคือ 22 เซนจะแผ่นเล็กกว่านี้ มันจะแต่ ที่ศึกษามาก็คือเขาบอกว่าถ้า อะไรนะ ถ้าใช้แผ่นใหญ่หน่อยมันจะง่ายต่อการทรงตัวสำหรับคน เพิ่งเริ่มเล่นนะเขาบอกว่ามันน่าจะเล่นง่ายกว่า ก็เลยสั่งแผ่นใหญ่มาเพราะว่า เรายังเล่นไม่เป็น เล่นไม่ได้ เพิ่งเคยลอง ตื่นเต้นมากที่ได้มันมา รัก ได้กี่วัน มันจะทำให้เราเจ็บตัวไหมอะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ทุกคนก็ลองไปดูได้นะคะ แต่ว่าที่ร้าน DECHATLON ที่อยู่ในเว็บนะคะ ซื้อมาจาก DECHATLON ก็คือเขามีแค่สีเดียวนะคะ ขนาดนี้ก็เลย สั่งมานั่นแหละ 1,700 บาท วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ มาแกะให้ดูเฉยๆ เพราะว่าเราตื่นเต้นมาก เราอยากรู้ว่า ในการแกะครั้งแรกตอนที่เราเล่นยังไม่เป็นเราตื่นเต้นแค่ไหน แต่ถ้าเราแบบเล่นแล้วเบื่อแล้วกลับมาดูคลิปนี้ก็อาจจะมีแรงบันดาลใจเพื่อให้ตัวเองหัดเล่นต่อไปได้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับวันนี้ไปกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย